สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับครูเก่งเจ๋งจีนครับ นายวรพงษ์พงษ์พิทักษ์ครูใหญ่โรงเรียนภาษาพาเพลินนะครับ โรงเรียนอยู่ถนนพระราม 3 อาคาร tree on 3 สถานี BRT เจริญราษฎร์ครับ วันนี้กลับมาพบกับข้อ 16 นะครับ เรายังอยู่ใน part ของการอ่านนะครับ เป็นข้อสอบ HSK4 part การอ่าน อ่านบทความที่ยาวขึ้นแล้วใช้ตอบคำถามมากกว่า 1 ข้อนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีข้อ 16.1 กับ 16.2 นะครับ ใช้บทความเดียวกันตอบคำถาม 2 ข้อครับ มาดูที่โจทย์ของเรากันเลยนะครับ เทคนิคของเราก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ กับข้อสอบใน part นี้ คืออ่านคำถามและตัวเลือกก่อนนะครับ เราจะได้โฟกัสไปที่คำตอบได้อย่างรวดเร็วนะครับ โอเค คำถามนะครับเขาถามว่า学生觉得这次活动怎么样นะครับ学生นักเรียนนะครับ觉得คิดว่า这次活动นะกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ活动กิจกรรม怎么样เป็นอย่างไรนะครับเขาคิดว่าเป็นอย่างไรข้อ A 很有意义很有意义ก็คือมันมีคุณค่าหรือมันมีประโยชน์แก่ชีวิตของเขาอย่างนี้เราจะใช้คำว่า意义นะครับ มาข้อ B นะครับ很单调นะครับ单แปลว่า1ถูกไหมเตี้ยวตันเตี้ยวก็คือมีไม่หลากหลายนะมีแค่หนึ่งเดียวก็คือมันมีไม่หลากหลายเราจะใช้ตันเตี้ยวกับอะไรที่ไม่ค่อยมีทางเลือกให้เราเท่าไหร่นะครับ ข้อ C นะครับ很一般很一般一般แปลว่าทั่วไปปกติทั่วไปนะครับ很一般ก็งั้นงั้นนะครับก็ปกติงั้นงั้นไม่มีอะไรพิเศษอะไรนะครับ ข้อ D dog นะครับ很无聊นะครับ无聊ก็คือน่าเบื่อเนาะ ไม่น่าสนใจนะครับ很无聊นะเขาคิดว่ากิจกรรมครั้งนี้เป็นอย่างไรมีคุณค่ามากนะ แล้วก็ไม่หลากหลายนะครับหรือว่างั้นๆหรือว่าน่าเบื่อนะครับ โอเคเรามา เข้าสู่ตัวคำถามเลยนะครับ学生觉得这次活动怎么样อย่างที่เราชื่อพูดไปบ่อยๆนะครับข้อสอบใน part นี้จะมีลักษณะของโจทย์อยู่2แบบแบบที่1ก็คือมี keyword กับแบบที่2คือไม่มี keyword ต้องอ่านทั้งบทความนะครับ ข้อนี้ดูแล้วเป็นลักษณะที่แบบมี keyword นะครับก็คือเดี๋ยวเรามาหาว่า学生觉得เป็นอย่างไร ตรงไหนที่มีเนื้อความประมาณว่านักเรียนคิดว่านะครับ学生觉得นะครับก็เราก็กวาดหาสายตากันเลยนะครับไม่ใช่กวาดหาสายตาโทษทีครับกวาดสายตาหา keyword กันนะครับก็为了使学生นะครับ汉语课堂的内容更加丰富，学校组织学生去民族文化村参观。 <coughs> 那天学生们不仅看到了剪纸นะครับ刺绣和ว่าซื้อโทษนะครับ展览还亲自动手学习制作场面非常热烈。回来以后，他们ในที่นี้ก็คือ学生们นั่นเองนะครับ都说ทุกคนล้วนพูดว่า ประโยคนี้ก็หมายความว่านักเรียนทุกคนเขาคิดว่านั่นเองดูตรงนี้แล้ว ใกล้เคียงที่สุดเลยนะครับเอาโอเค โจทย์เขาถามว่า学生觉得这次活动怎么样他们都说ข้างหลังนี่แหละคำตอบ这次活动โอ้โหเปิดมาก็เหมือนกันได้เลยนะครับ太有意义了太有意义了คือมันเป็นประโยชน์กับพวกเขามากหรือมันมีคุณค่าต่อชีวิตของพวกเขามาก ซึ่งเมื่อกี้นี้เราได้ผ่านตาดูในส่วนของคำตอบในตัวเลือกกันมาแล้วก็จะมีตัวเลือกอยู่ข้อหนึ่งคือข้อ A นั่นเองนะครับที่ดูและเข้าท่ามากที่สุดเลยนะครับ他们都说这次活动太有意义了พวกเขาล้วนพูดว่าเพราะนั้นคำว่าล้วนพูดว่าเราต้องลิงก์ให้ได้นะครับว่าพวกเขาล้วนพูดว่าความหมายมันคือพวกเขาล้วนคิดว่านั่นเองนะครับเพราะถ้าไม่คิดแบบนี้ก็คงไม่พูดออกมาแบบนี้ถูกไหมครับ这次活动太有意义了นะมีคุณค่าและมีประโยชน์กับพวกเขา มากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ข้อ A นะครับจะเป็นข้อที่มีเนื้อหาสอดคล้องกับบทความมากที่สุดนะครับ คราวนี้เพื่อให้ ไม่พลาดเผื่อมีมาหลอกนะเราก็ ลองอ่านต่อดูสักหน่อยนะครับ除了参观学习还能了解那里的风土人情จะเห็นว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของ กิจกรรมนอกชั้นเรียนนะกิจกรรมหนึ่งก็คือการไปเยี่ยมหมู่บ้าน วัฒนธรรมชนเผ่านะครับก็มีกิจกรรมให้ทำมากมายคือจะพูดแต่ทางที่ดีทั้งหมดเลยถูกไหม ให้คุณค่าให้ประโยชน์กับชีวิตนี่ก็ทางที่ดีนะครับ แต่ถ้าเรามาดูข้อตัวเลือกที่เหลือนะว่ามันมีอันไหนที่เข้าเขาบ้างไหมอันนี้เนี่ยข้อนี้ต้องบอกเลยว่าคนออกข้อสอบเขาค่อนข้างจะช่วยเราอย่างมากเพราะว่าเราจะพบว่า ข้อ B ข้อ C ข้อ D ความหมายของช้อยทั้ง4ข้อนี้ล้วนมีความหมายในเชิง ลบทั้งสิ้นเลยนะครับ มีความหมายในเชิงลบทั้งสิ้นก็คือบอกว่ากิจกรรมนี้มันไม่ดีมีข้อ A ข้อเดียวที่บอกว่าดีแล้วก็มีเนื้อความที่สอดคล้องกันด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคำตอบนี้ไปไหนไม่ได้นอกจากข้อ A เลยนะครับโอเคก็เท่ากับว่าข้อนี้เฉลยนะครับตอบข้อ A นะครับโอเค เรามาดูความหมายของบทความอันนี้กันนะครับ为了เพื่อนะครับ使ทำให้学生นะ留学生นักเรียนต่างชาติ汉语课堂ก็คือชั้นเรียนวิชาภาษาจีน的内容ก็เนื้อหาเพราะนั้นรวมแล้วเนื้อหาของวิชาภาษาจีนนั้น更加เพิ่มขึ้นนะเพิ่มเติมขึ้นเฟิงฟู่ก็อุดมสมบูรณ์ก็หมายถึงว่า เนื้อหาเนี่ยมัน มีความหลากหลายมีความ สมบูรณ์นะครับเพื่อที่จะเพิ่มพูนเนื้อหาวิชาภาษาจีนของนักเรียนต่างชาตินะครับ学校组织学校โรงเรียน组织ก็คือจัดให้เกิดงานหรือกิจกรรมอะไรขึ้นเราใช้คำว่า组织นะครับ学生นักเรียน去民族文化村民族文化村ก็คือ หมู่บ้าน ชนพื้นเมืองนะครับหมู่บ้านชนพื้นเมืองก็จะคล้ายๆกับ ถ้าเป็นเมืองไทยนะก็ เหมือนกับเราไปเที่ยวเมืองโบราณนะครับเพื่อที่จะได้ ไปที่เดียวเลยแล้วได้ศึกษา อะไรล่ะ สถานที่ทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของไทยได้ครบทั้ง4ภาคหรือว่า เหมือนกับตลาดน้ำ4ภาคอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปที่ตลาดน้ำ4ภาคได้ศึกษาถึง ชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยในทั้ง4ภาคเนาะไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนไทยทางเหนือทางอีสานทางภาคกลางภาคใต้ซึ่งไม่เหมือนกันแล้วก็กิจกรรมต่างๆในชีวิตใช่ไหมหรือว่าเกี่ยวข้องกับ ชีวิตความเป็นอยู่หรือการประกอบอาชีพของคนในแต่ละภาคที่ไม่เหมือนกันเนี่ยก็จะเป็นการจำลองเอาวิถีชีวิตของชน พื้นเมืองนะครับในแต่ละภาคเนี่ยเอามารวมกันไว้ในที่เดียวให้ ได้เข้าไปศึกษาหาความรู้นะครับ ในประเทศจีนลักษณะของหมู่บ้านแบบนี้เรียกว่า民族文化村นะครับ民族文化村โอเค那天学生们还不仅看到了剪纸นะครับ刺绣和陶瓷展览นะครับ ในวันนั้น那天วันนั้น学生们นักเรียนทั้งหลายผู้จินไม่เพียงแต่ขั้นเต้า ได้เห็นนะครับขั้นเต้าเหลอเจียนจือก็การแปลว่าตัดกระดาษก็คือเป็นศิลปะการตัดกระดาษนะครับของชาวจีนนะครับ ชื่อซิ่วนะครับชื่อซิ่วก็คือเป็นศิลปะของการเย็บปักถักร้อยนะครับ เท้าชื้อก็เป็นเซรามิกนะครับจานหลานก็นิทรรศการก็เขาจะมีนิทรรศการนะครับที่แสดงในเรื่องของการตัดศิลปะการตัดกระดาษศิลปะการเย็บปักถักร้อยแล้วก็ศิลปะในเรื่องของเซรามิกนะครับ还亲自动手学习制作นะแล้วยังคงแล้วยังได้ปู้จินจะใช้คู่กับไหนะครับปู้จินไหไม่เพียงแต่แล้วยังไห亲自นะครับ亲自ก็ด้วยตนเองด้วยตนเองเลยต้อง手ต้อง手ก็คือต้องขยับ手มือขยับมือก็คือได้ลงมือนะครับ学习制作制作ก็คือลงไปปฏิบัติลงไปทำนะก็ไปผลิตอะไรขึ้นมาก็คือว่าประโยคนี้คือว่ายังมีโอกาสได้ลงมือทำนะครับก็ ไม่ว่าจะเป็นตัดกระดาษหรือลงไปเย็บปักถักร้อยหรือว่าลงไปทำเซรามิกด้วยตนเองเลยนะครับ 场面非常热烈场面场ในที่นี้ก็คือหมายถึงว่า บรรยากาศของเหตุการณ์นั้นๆนะครับ场เราเคยเรียนไปว่ามันแปลว่าสนามถูกไหมฮะ อันนี้ฉางเนี่ยนอกจากจะแปลว่าสนามแล้วเนี่ยเวลามาใช้แบบนี้นะครับจะมีความหมายว่าเป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศของกิจกรรมนั้นๆนะเพราะกิจกรรมเป็นการลงไปทำใน สถานที่แห่งหนึ่งแล้วก็เลยเปรียบเสมือนเป็นฉางที่ฉางนะครับ场面非常热烈นะครับก็คือบรรยากาศนะเต็มไปด้วยความคึกคักสนุกสนานนะครับ回来以后他们都说หลังจากกลับมาแล้วพวกเขาก็ล้วนพูดว่า这次ครั้งนี้活动กิจกรรมนะ这次活动กิจกรรมนี้太有意义了นะมีคุณค่าและมีประโยชน์ต่อพวกเขามาก除了参观学习นอกจาก除了เนี่ยนะครับจะใช้กับไหหรือว่าเย่นะครับ除了参观学习นอกจากจะได้เยี่ยมชมและได้ศึกษาหาความรู้แล้ว还能了解那里的风土人情และยังทำให้ได้เข้าใจถึงน้ำจิตน้ำใจของคนในท้องถิ่นต่างๆอีกด้วยนะโอเค ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับข้อ 16.1 นะครับคราวหน้าเราจะวันพรุ่งนี้นั่นเองเราจะมาเจอกันกับข้อ 16.2 นะครับถ้าเห็นว่า เทคนิคที่ครูเก่งนำมานำเสนอนั้นมันมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ Facebook ของโรงเรียนภาษาพาเพลินหรือครูเก่งเจ๋งจีนนะครับหรือถ้าติดตามกันอยู่ใน YouTube Channel นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กระดิ่งติดตามนะครับทางของโรงเรียนภาษาพาเพลินหรือครูเก่งเจ๋งจีนนะครับหรือ follow กันใน IG ของครูเก่งเจ๋งจีนวันนี้เนื้อหาจบลงแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับข้อ 16.2 วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ